สวัสดีค่ะฟรีมันี่ช่องนี้มีแต่ของฟรีของฟรีในวันนี้มาแจกวอลเล็ตฟรีนะคะประจันที่7เดือน4ปี2024ไม่ต้องลงทุนค่ะการแจกก็ดูลคลิปให้จบนะคะจะได้เข้าใจจะได้ไม่ต้องถามว่ารับยังไงโค้ดคืออะไรนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอยู่ในคลิปอยู่แล้วอย่างวันนี้การแจกก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิมนะคะเอ่อ เวลาเออมาเวลาที่สามารถรับอ่างเปาในวันนี้ได้ก็คือตามนี้นี่นะส่วนโคดอ่างเปาก็คือคำนี้ขึ้นไว้ให้หมดทุกอย่างแล้วก็ถ้าคุณไม่ดูคลิปก็ไม่รู้ว่าสามารถไปรับได้ที่ไหนไปรับยังไงก็ขอ้อความกรุณานะดูคลิปไปจบนะคะจะได้เข้าใจเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวเราเองคลิปนี้ก็หมดแล้วแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะค่ะ วิธีการรับวอ l เล็ตฟรีแบบใส่โค้ดการรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอปไลน์ของเราเสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงเว่นขยายตรงนี้นะคะที่เขาเขียนว่าค้นหาในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ ad 7 8, 7 xqz เฮมีแอดนำหน้าด้วยนะเสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหาพอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเ,เข้าไปหรือว่ากดแชทเข้าไปพอเรากดมาในหน้านี้เสร็จหลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าพิมพ์สวัสดีหรือใส่โค้ดอ่างเปาที่แจกในคลิปถ้าเราใส่ไม่ถูกอันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูกระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไรให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจส่วนใครที่ใส่คีย์เวิร์ดถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอกเขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อที่จะรับอ่างเปาฟรีตรงนี้ส่วนวิธีการรับพอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ทูมันนี่วอลเลตของเราตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบเสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลยพอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอันเราก็กดเลือกซองหนึ่งอันพอเราเลือกซองเสร็จระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกีบาทนี่ตามนี้แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบ กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้วนั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะเอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ